ตั้งแต่ที่ประกาศเปิดตัวครั้งแรกในปี 2012 นะครับ เกม Cyberpunk 2077 ก็กลายเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับการรอคอยมากที่สุดของเกมเมอร์หลายๆ คนแทบจะชั่วข้ามคืนฮะ ทั้งจากชื่อเสียงอันเลื่องลือของผู้พัฒนา CD Projekt Red และผลงาน The Witcher 3 ที่ได้รับความนิยมถล่มทลาย ไปจนถึงจักรวาลต้นฉบับ Cyberpunk 2020 ที่เกมใช้อ้างอิง ซึ่งได้รับความนิยมมากฮะในหมู่เกมเมอร์รุ่นเก่าที่เติบโตมาในยุคของเกม RPG ตั้งโต๊ะทั้งหลาย เนื้อเรื่องของเกม Cyberpunk 2077 นะครับ จะเล่าเรื่องราวของตัวเอกที่ชื่อว่า V ทหารรับจ้างหน้าใหม่ไฟแรงของเมืองไนท์ซิตี้ผู้ซึ่งถูกดึงเข้าไปพัวพันกับแผนการแย่งชิงอำนาจของเหล่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ปกครองเมืองนี้ฮะ และต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ของเขาในการไขปริศนาเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด โดยสิ่งที่ผู้พัฒนายกเป็นจุดขายสำคัญมาโดยตลอดเนี่ยก็คือเรื่องของทางเลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในแง่ของเสื้อผ้า หน้าตาหรือว่าคำพูดของตัวละครเนี่ยที่ล้วนแล้วจะส่งผลต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราพบว่าเนื้อเรื่องของเกมมีความเข้มข้นและเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่น้อยเกมจะกล้าทำครับ เกมให้เวลากับการพัฒนาตัวละครและเหตุการณ์ต่างๆเยอะมาก จนในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเล่นเกมเป็นชั่วโมงโดยที่คุยกับ NPC อย่างเดียวเลยก็ได้ ซึ่งในแง่นี้นะครับอาจจะถูกใจคนที่ชื่นชอบการเล่น RPG อินๆเหมือนดูซีรีส์ยาวๆ มากกว่าคนที่โหยหาประสบการณ์บู๊กระหน่ำดุ เดือด เลือดพล่านแบบในหนังฮอลลี
Play with that chip,
วูด
and that's all you gotta worry about. Try to fuck me in any way, and I'll be seeing you real soon.
เมื่อเริ่มต้นเกมครั้งแรกนะฮะ สิ่งแรกที่เราจะได้พบก็คือหน้าจอการเลือก Life Path หรือภูมิหลังของตัวละครนั่นเอง และเมนูการสร้างตัวละคร โดยเราจะสามารถกำหนดรูปร่างหน้าตาของตัวละครได้นะครับ ตั้งแต่เล็บมือยันอวัยวะเพศ แถมยังสามารถผสมคอมโบเพศตัวละครได้ตามใจอีกด้วย ซึ่งแม้จะเรียกเสียงฮือฮาจากหมู่ผู้เล่นที่ติดตามเกมได้พอสมควร แต่เอาเข้าจริงๆนะครับระบบการสร้างตัวของเกมก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น และยังจำกัดกว่าการสร้างตัวละครในเกม RPG อีกหลายๆเกมด้วยซ้ำ ในส่วนของ Life Path นะฮะ เราจะเริ่มเห็นผลของทางเลือก และได้รับ quest ที่เหมือนจะผูกกับเนื้อเรื่องของ Life Path โดยเฉพาะก็เมื่อเล่นไปแล้วกว่า 20 ชั่วโมงครับ โดยเหตุการณ์ที่เราได้พบก็คือ ได้รับการติดต่อมาจาก NPC ตัวหนึ่งที่เคยเจอกันในครั้งแรกในช่วงเนื้อเรื่องของ Life Path Corpo ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย โดยเขาจะบอกตัวละคร V ฮะว่าเขากำลังโดนเจ้านายหมายหัวอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปูมาตั้งแต่ ตอนต้นแล้ว
It was not cheap, but the man who sold it to me guaranteed it will work.
แม้ว่าตัวอย่างที่ยกมานะครับจะเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ จริงๆ มีเหตุการณ์ใหญ่กว่านี้อีกครับ แต่ว่าไม่อยาก spoil แต่แค่รายละเอียดเหล่านี้นะครับก็ช่วยเสริมความรู้สึกว่าเรื่องราวของ V เนี่ยมันเป็นของผู้เล่นแต่ละคนโดยเฉพาะจริงๆ และการกระทำทุกอย่างของเราแม้จะดูเหมือนเล็กน้อย หรือว่าไม่มีความหมาย แต่เราไม่รู้เลยว่ามันจะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบใดได้บ้าง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็ช่วยเพิ่มความตื่นเต้น และต้องบอกว่าเกมให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูซีรีส์สืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้นเรื่องหนึ่งอยู่เลย ในแง่ของความเป็น RPG นะครับ เกม Cyberpunk จะแบ่งการพัฒนาตัวละครออกเป็น 2 ด้านหลักๆครับ คือเลเวลของตัวละคร ซึ่งจะกำหนดค่า stat และความสามารถ perk ที่เราสามารถเลือกอัปเกรดได้แต่ละระดับ Street Cred ซึ่งจะปลดล็อกไอเทมและ cyberware ที่เราสามารถซื้อได้นั่นเอง โดยทั้งสองนะครับมักจะพัฒนาไปพร้อมๆกันขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้เล่นสำหรับค่าเลเวลเนี่ยทุกครั้งที่เพิ่มขึ้นนะครับเราจะได้รับแต้ม stat และ perk มาอย่างละ 1 แต้ม โดยค่า stat จะมีทั้งหมด 5 ค่าก็คือ Body Reflex Intelligence Tech และ Cool ครับ ซึ่งจะให้ผลไม่เหมือนกัน stat หนึ่งอาจจะเพิ่มพลังชีวิตและการโจมตีระยะประชิด ในขณะที่อีก stat ลดเวลาในการเติมกระสุนปืนเป็นต้น นอกจากนี้ในแต่ละ stat ยังมีสาย perk อีกถึง stat ละ 2-3 สาย เปรียบเสมือนความสามารถติดตัวที่ช่วยเสริมสายการเล่นของเราครับ เช่นทำให้ปืนไรเฟิลสายน้อยลง หรือทำให้ชักปืนลูกซองออกมาได้เร็วขึ้น
Okay, killing machines. Look deep into your newly blackened hearts and tell me what you see.
อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือการที่เราสามารถพัฒนาสาย perk แยกกับการอัพ stat ได้ด้วย ตราบใดที่เราใช้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับสายนั้นบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะไม่ได้อัพ stat Intelligence ที่ช่วยพัฒนาความสามารถในการแฮกแต่ตราบใดที่เราแฮกสิ่งของบ่อยๆนะครับเราก็จะได้ค่าความชำนาญในการแฮกเพิ่มขึ้นจนปลดแต้ม perk หรือว่าโบนัสความสามารถติดตัวที่เกี่ยวข้องกับการแฮกได้อีกด้วยทำให้ผู้เล่นมีอิสระในการพัฒนาตัวละครตามสายที่เล่นจริงๆ มากกว่าแค่การเลือกอัพ perk เพียงอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังคงขึ้นอยู่กับการเลือกอัพค่า stat เป็นสำคัญครับเพราะว่าต่อให้มีแต้ม perk มากมายเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้ปลดล็อกตัว perk ด้วยการอัปเกรด stat ก็ใช้ไม่ได้แถมค่า stat ทั้งหลายยังสามารถเปิดทางเลือกบทสนทนาตัวเลือก cyberware ที่สวมใส่ได้ หรือการกระทำเพิ่มเติมให้เรามากขึ้นอีกด้วยฮะ เช่นถ้าเราอัพค่า body สูงๆ ก็จะทำให้พังประตูบางบานเพื่อเปิดเส้นทางผ่านด่านใหม่ๆได้ เราจึงควรให้ความสำคัญกับการวางแผนเส้นทางการอัพ stat ให้ดีๆฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจทำให้ตัวละครเราเกิดช้าได้ในกรณีที่เกลี่ยอัพหลาย stat พร้อมกัน ในขณะที่ค่าเลเวลนะครับจะเป็นการพัฒนาความสามารถแบบติดตัวซะมากกว่าฮะ Street Cred จะเป็นตัวที่ปลดล็อกไอเทมที่จะช่วยมอบวิธีการเล่นใหม่ๆได้จริงๆ เช่นดาบ Mantis Blade ยอดนิยม หรือขากลที่มีไอพ่นทำให้เราสามารถลอยตัวกลางอากาศได้ครับ อีกหนึ่งปัญหาที่เราเริ่มสังเกตชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะฮะคือการที่เกมค่อนข้างมีปัญหาในการสื่อสารข้อมูลให้ผู้เล่น แม้ว่าเกมจะมีระบบมากมายที่ลึกซึ้งและสัมพันธ์กันในระดับที่น่าทึ่งนะฮะแต่เกมกลับไม่ค่อยสนหรือว่าแนะนำอะไรกับผู้เล่นเท่าไหร่เลย แม้กระทั่งเรื่องที่ควรจะง่ายอย่างการหาคำตอบว่าการ reset ค่า stat และ perk เนี่ยทำยังไง กลับเป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าผู้เล่นจะต้องหาเอาเอง อีกจุดที่น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้ในแง่ของข้อมูลนะฮะก็คือหน้าต่างภารกิจของเกม ด้วยความที่เกมตั้งอยู่ในโลกอนาคตที่ทุกคนมีมือถือนะครับหรือว่าสื่อสารกันผ่าน cyberware เนี่ยผู้เล่นจะไม่ต้องเดินไปคุยกับ NPC หรือว่ากระดานข่าวเพื่อรับภารกิจอีกต่อไปฮะแต่ NPC เหล่านั้นจะส่งข้อความหรือว่าโทรมาหา V โดยตรงทำให้เรามักจะมีภารกิจเสริมน้อยใหญ่อยู่เต็มหน้าตลอดเวลา ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับก็คือเรามักไม่มีทางรู้ได้เลยว่าของรางวัลจากการทำภารกิจแต่ละอันเนี่ยจะมีอะไรบ้าง หรือว่าภารกิจนี้จะพัฒนาเนื้อเรื่องของใครบ้าง ซึ่งก็ทำให้ตัดสินใจค่อนข้างยากว่าจะทำภารกิจไหนก่อนดี ในบางช่วงเราอาจจะกำลังอยากเก็บเงิน แต่ก็ไม่รู้ว่าภารกิจไหนบ้างที่ทำแล้วจะได้เงิน หรือว่าบางทีเราอยาก up level ตัวละคร แต่ก็ไม่รู้อีกว่าภารกิจไหนให้ค่าประสบการณ์ทำให้การเล่นภารกิจนะครับเพื่อเป้าหมายเฉพาะบางอย่างทำได้ยากเหลือเกินทำให้เรารู้สึกขาดตอนได้เหมือนกันครับเวลาที่เพิ่งเล่นภารกิจบู๊ๆแล้วก็ต้องมาเจอกับภารกิจที่เน้นคุยอย่างเดียว เสน่ห์อย่างหนึ่งในการเล่นเกม Cyberpunk 2077 นะครับก็คือแม้ว่าเกมจะยึดมั่นในความเป็น RPG ก่อนเหนืออื่นใด แต่ก็ไม่ได้ละเลยองค์ประกอบ gameplay อื่นๆครับและสามารถรักษามาตรฐานของเกม Open World ในแง่มุมต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน แม้ว่าจะไม่ได้เทียบเท่ากับเกมแนวนั้นๆโดยตรงนะฮะอย่างเช่น Call of Duty ก็ทำการยิงปืนได้ดีกว่า หรือ Dishonored ก็ทำการลอบเร้นได้ดีกว่า แต่ทุกอย่างเนี่ยกลับดีพอในระดับที่ไม่รู้สึกว่ามีอะไรแย่เลยสักอย่าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชมสำหรับเกมที่ใหญ่แล้วก็ลึกมากขนาดนี้ฮะ การที่ cyberware และอาวุธเจ๋งๆ ส่วนใหญ่จะเข้าถึงยากสำหรับผู้เล่นในช่วงต้นเกมทำให้การต่อสู้ในช่วงแรกๆนะฮะค่อนข้างรู้สึกธรรมดาไปซะหน่อย เพราะปืนแทบทั้งหมดที่ได้ก็ยังเป็นเพียงปืนกระสุนโลหะทั่วๆไป อาวุธระยะประชิดอย่างมีดหรือดาบคาตานะนะฮะก็ยังไม่มีความสามารถหรือว่าหน้าตาพิเศษอะไรนะครับ โดยผมเองก็เพิ่งจะเริ่มพบปืนชนิด Tech Weapon ที่สามารถชาร์จยิงทะลุกำแพงได้ก็ตอนเล่นเกมมาเกิน 15 ชั่วโมงแล้ว และได้ปืนพก smart gun กระบอกแรกมาตอนเกือบ 20 ชั่วโมงพอดีครับ ไม่แน่ใจว่าชนิดของอาวุธที่เก็บได้จากศัตรูจะขึ้นอยู่กับเลเวลของผู้เล่น หรือดูจากว่าเล่นเนื้อเรื่องไปได้ไกลแค่ไหนแล้วหรืออย่างไร แต่ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งพบกับอาวุธที่มีลูกเล่นแปลกตามากขึ้นฮะ ซึ่งก็ทำให้การต่อสู้มีความแปลกใหม่มากขึ้นไปเรื่อยๆด้วย มาถึงเหล่าศัตรูในเกมนะครับที่ส่วนมากยังคงเป็นคนธรรมดาอยู่ ก็คือยังไม่ได้ใส่ cyberware จนเหนือมนุษย์อะไร และ AI ของศัตรูพวกนี้เนี่ยก็ยังมีความไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าส่วนใหญ่จะค่อนข้างบื้อๆทื่อๆไปสักหน่อยฮะ เช่นรัวกระสุนใส่พื้น วิ่งวนไปมาอย่างไร้จุดหมาย หรือกระทั่งวิ่งสะดุดศพเพื่อนจนล้ม ซึ่งบอกได้เลยว่าเราเห็นมามากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ ครั้นจะพยายามท้าทายตัวเองด้วยการลอบเร้น ไอ้ศัตรูพวกนี้ก็ดันหูตาไวขึ้นมาซะเฉยๆ ส่วนของการขับรถในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวต้องออกตัวก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการขับรถในเกมเป็นการส่วนตัว จึงไม่ได้รู้สึกประทับใจหรือว่าให้ความสนใจกับการขับรถในเกมเป็นพิเศษฮะ แต่ถ้าจะให้เปรียบความรู้สึกก็คืออาจจะควบคุมยากกว่าในเกมอย่าง GTA 5 นิดหน่อยครับ โดยเฉพาะในจังหวะเข้าโค้งที่รถหมุนแทบจะทุกครั้งเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่ายังดีกว่าเกม Watch Dogs Legion มากมายนักฮะ อย่างน้อยๆก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญเวลาต้องขับรถเป็นระยะทางไกลๆ ซึ่งสำหรับผมเองก็ถือว่าเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของการขับรถในเกมได้ประมาณหนึ่งและถ้าจะมีระบบสักระบบหนึ่งที่เรารู้สึกไม่ชอบเอาซะเลยก็คือการ hacking ครับ ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไร แถมยังมีตัวเลือกจำกัดมาก โดยระบบการแฮ็กในเกมนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับระบบเวทในเกม RPG ทั่วไปครับ เราจะต้องสวมใส่โปรแกรมแฮ็กที่ต้องการในหน้าของสวมใส่ซะก่อนถึงจะใช้ได้ แต่ละโปรแกรมก็จะใช้หน่วย RAM ซึ่งเปรียบเสมือนกับ MP เนี่ยไม่เท่ากัน บางโปรแกรมสามารถสร้างความเสียหายได้โดยตรง ในขณะที่บางโปรแกรมนะครับอาจจะก่อกวนศัตรูในรูปแบบต่างๆ เช่นทำให้ตาบอดชั่วขณะหรือว่าลบความทรงจำระยะสั้น เมื่อพูดถึงเกม Open World นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผู้พัฒนามักจะกล่าวถึงก็คือเรื่องของ Immersion หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยบ้านๆก็คือความอินนั่นแหละ โดยเกม Open World ระดับแนวหน้าแทบทุกเกมนะครับล้วนสามารถสร้างความรู้สึกอินให้กับโลกและเรื่องราวของเกมได้ ผ่านการสร้างบรรยากาศและการออกแบบฉากที่สื่อถึงประวัติศาสตร์หรือว่าวิถีชีวิตของผู้ที่อาศัยในโลกนั้นจริงๆครับ ซึ่งในแง่นี้เนี่ยอาจจะบอกได้ว่า Cyberpunk 2077 ได้วางมาตรฐานใหม่สำหรับการออกแบบโลก Open World ไปแล้วเรียบร้อยแม้ว่าเราจะไม่ถึงกับสำรวจทุกเขตในเมืองนะฮะ แต่แค่ในเขตที่ได้ลองสำรวจดูก็บอกได้แล้วว่าเมือง Night City ของเกมเนี่ยอัดแน่นไปด้วยรายละเอียดเล็กน้อยที่ช่วยเล่าความเป็นไปของชีวิตในเมืองเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาสีสันฉูดฉาดตามถนนหนทางนะฮะที่เชิญชวนให้คนตัดอวัยวะตัวเองทิ้งเพื่อเปลี่ยนถ่ายอวัยวะจักรกลสื่อถึงความธรรมดาของการปรับแต่งร่างกายไปจนถึงรายการทีวีและวิทยุครับที่พูดถึงโศกนาฏกรรมในเมืองพร้อมกับประกาศยอดผู้เสียชีวิตประจำวันอย่างอารมณ์ดีราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างในเกม Cyberpunk นะให้ความรู้สึกว่าถูกออกแบบและจัดวางมาอย่างตั้งใจ เพื่อให้ Night City สามารถถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองไปสู่ผู้เล่นได้ตลอดเวลาผ่านการเล่นเกมไปเรื่อยๆฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าเกมนี้ไร้ที่ติไปซะหมดครับ เพราะว่าด้วยขนาดและความละเอียดระดับนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นที่จะต้องมีบั๊กติดมาบ้างไม่มากก็น้อย ข้อดีก็คือบั๊กในเกมที่พบส่วนใหญ่มักจะเป็นบั๊กตลกๆ เช่นบั๊กที่ทำให้อาวุธของศัตรูที่ตายแล้วค้างอยู่กลางอากาศเหนือศพพวกเขา หรือบั๊กด้านกราฟิกเล็กน้อย เช่นบางครั้งเดินๆอยู่ก็จะเห็น NPC ยืนท่าตัวทีกลางถนน ซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงบั๊กเล็กๆที่ชวนให้ขำกับตัวเองครับ มากกว่าที่จะทำให้เสียประสบการณ์การเล่น ซึ่งเราเคยเจอบั๊กที่รุนแรงเพียงครั้งเดียวครับ เมื่อประตูที่ควรจะเปิดตามเนื้อเรื่องนั้นไม่ยอมเปิดทำให้ดำเนินเนื้อเรื่องต่อไม่ได้ แต่ว่าพอโหลดเกมกลับมาลองใหม่เนี่ยก็ผ่านได้แบบไม่มีปัญหา ถ้าให้พูดตามตรงนะครับ แม้จะเห็นใจทีมงานแปลซับและเมนูภาษาไทยที่ต้องแปลข้อความเยอะมากขนาดนี้เนี่ย แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าคุณภาพของซับและเมนูยังปรับปรุงได้อีกเยอะมากๆครับ โดยรวมแม้จะสื่อความหมายได้ถูกต้องในระดับหนึ่ง แต่กลับไม่สามารถสื่ออารมณ์ของเกมได้ฮะ และที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือหน้าเมนูหลายส่วนที่มีความไม่สม่ำเสมอ แปลคำเดียวกันออกมาหลายแบบ หรือแม้กระทั่งแปลตกความหมายของคำบรรยาย perk ไปเลยก็มี ตัวอย่างหนึ่งที่พอจะนึกออกนะฮะ ก็คือการที่หน้าเมนูเดี๋ยวก็แปลคำว่า Light Machine Gun เป็นคำว่าปืนกลเบาบ้าง ปืนกลมือบ้าง หรือคำว่า Recoil ที่บางครั้งก็แปลว่าการส่าย บางครั้งก็แปลว่าการถีบ ซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะมันทำให้สับสนเวลาพยายามทำความเข้าใจกับระบบ perk และมั่นใจได้ว่าน่าจะรวมไปถึงคำบรรยายไอเทมหลายๆชิ้นอีกด้วย สรุปเลยก็แล้วกันนะครับผมแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่ใช่เกมที่เปรียบเสมือนตัวแทนแห่ง Next Gen ที่หลายคนหวังจะเห็น แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตำหนิเลยครับสำหรับ Cyberpunk 2077 เกมที่เปรียบเสมือนร่างสุดยอดของแนวคิดการออกแบบเกม Open World โดยรวมตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ที่ทั้งสนุกและน่าหลงใหลได้ไม่รู้จบฮะ ราวกับการนั่งดูซีรีส์ไซไฟดราม่าเข้มข้นหลายซีซั่นในเกมเดียว ที่สำคัญก็คือเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ยิ่งให้เวลาสำรวจโลกของเกมได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเปิดกว้างและหลากหลายขึ้นเท่านั้นฮะหากคุณเคยเล่นเกม Open World อะไรก็แล้วแต่ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาแล้วชอบเนี่ย เชื่อได้เลยว่า Cyberpunk 2077 จะมีอะไรให้คุณแน่นอน